ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับกับดวงชะตาของท่านในเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเดือนที่ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนเกษตรนะครับไปอยู่ในเรือนมรณะส่วนดาวพุธยังคงเล็งลัคนาราศีมังกรอยู่ดาวพระเกตจะย้ายออกจากลัคนาราศีมังกรนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ก็จะย้ายขยับสองครั้งไปอยู่เรือนมรณะครั้งหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ในเรือนสุภะอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเอ่อโทษนะครับดาวศุกร์ย้ายสองครั้งไปอยู่ในเรือนมรณะและเรือนสุภะอาถูกแล้วนะ ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในเดือนสิงหาคมนั้น ดูเหมือนกับว่าคุณจะต้องนะครับมีการเจรจาติดต่อเรื่องงานธุระปะปังต่างๆอย่างมากมาย คุณยังเป็นชาวลัคนาราศีมังกรนะครับที่มีนะครับโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของงาน นะครับหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงความรับผิดชอบใหม่ๆหน้าที่การงานใหม่ๆในเรื่องของงาน ชาวมังกรหลายคนนะครับจะหาเงินหาทองได้คล่องตัวยิ่งขึ้น มีโอกาสหรือจังหวะที่ดีที่จะมีอินคัมหรือรายรับพิเศษเข้ามาดาวพุธไปเล็งลัคนาหมายถึงดาวพุธหมายถึงการสื่อสารโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรแล้วตั้งใจอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มักจะได้รับความสำเร็จนะครับได้เงินทองเป็นกอบเป็นกำหรือมีความสำเร็จเป็นรูปธรรมโดดเด่นมากยิ่งขึ้นดาวเสาร์ดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนการเงินก็มักจะขยันหาเงินหาทองหรือมีโอกาสมีลู่ทางในเรื่องของการเงินที่จะเข้ามาในช่องทางใหม่ๆนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงออกไปจากเดิมซึ่งก็แน่นอนที่สุดนำพามาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีมังกร หนึ่งถึงห้า นะครับจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามามีเพศตรงข้ามอยากจะติดต่อ อยากจะมาคบหาคุณหรือพยายามที่จะพูดคุยหรือสานสัมพันธ์กับคุณนะครับ หกถึงสิบ ช่วงนั้นคุณไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายอะไรกับใครอยากจะอยู่เงียบๆไม่ค่อยอยากให้ใครมาวุ่นวายด้วยเป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลังขมักเขม้นกับการทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความตั้งใจอาจจะเป็นการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆก็มีความเป็นไปได้ หกถึงสิบ นะครับจะมีการติดต่อธุระปะปังในเรื่องของงานมากมายใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศอาจจะมีการเดินทางหรืออาจจะมีลูกค้าทางไกลหรือต้องมีอะไรที่ประสานงานเกี่ยวเรื่องของต่างประเทศหรือการขนส่งเข้ามาอย่างมากมาย พอเข้า สิบหกถึงยี่สิบ จะมีไอเดียใหม่ๆบังเกิดขึ้นเป็นช่วงจังหวะที่งานจะมีความสำเร็จมีความโชคดีและก็เป็นชาวลัคนาราศีมังกรเองที่จะมีความรู้สึกถึงความปลอดโปร่งคิดอะไรแล้วมันทะลุปลุโปร่งมีความแฮปปี้มีความสบายใจไปในทุกๆด้านทีเดียว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ช่วงนั้น จะจุกจิกใจเรื่องความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสจะทะเลาะกันหรือว่าอยากจะห่างๆกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมีความรู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยเอาใจเหมือนเดิมเหมือนจะตีตนออกห่างหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นช่วงจังหวะที่เหงาๆเซ็งๆอยู่เหมือนกันแล้วก็พอ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด การงานก็ขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแต่ให้ระวังบริวารจะทำให้จุกจิกยุ่งยากใจใครที่เป็นหัวหน้าเขาแล้วมีบริวารที่คุณเองจะต้องให้มาช่วยเหลือในเรื่องของงานก็ขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้รอบคอบขอให้เลือกให้ดีใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรเป็นเจ้าของกิจการแล้วต้องเอ่อเอาลูกน้องใหม่ๆเข้ามาช่วยก็ขอให้ดูให้รอบคอบนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานใกล้ชิดกับคุณขอให้หาคนที่ไว้ใจได้จริงๆอะไรที่ไม่มั่นใจอย่าไปให้บริวารทำนะครับเดี๋ยวทำแล้วเสียเรื่องจนเราต้องเอากลับมาทำใหม่มันเสียเวลาเวลานะ ชาวลัคนาราศีมังกรดาวอีกดวงหนึ่งที่มีความสำคัญกับคุณอย่างยิ่งนั่นคือดาวพฤหัสที่ตรีโกณร่วมธาตุดินกับลัคนาราศีมังกรเป็นอะไรที่ผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนมิตรภาพในเรื่องของโซเชียลมีเดียของคุณจะกว้างขึ้นใครที่คิดจะขยับขยายการตลาดธุรกิจทางโซเชียลมีเดียจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างดีนี่คือนัยสำคัญที่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เรื่องเงินนะครับเป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีมังกรให้ความสำคัญมากเพราะรู้สึกว่าตัวเองหาเงินไม่ค่อยทันใช้ นะซินแสหมิงอยากจะบอกว่าพยายามบริหารเรื่องเงินเรื่องทองให้ดีนิดนึง ดาวเจ้าเรือนของคุณไปอยู่ในเรือนการเงินผมก็ยังเชื่อว่าคุณยังหามีหาได้หาเก็บได้อยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้อยากจะซื้อของอยากจะแต่งตัวอยากจะซื้ออะไรใหม่ๆให้กับตัวเองก็ต้องใช้จ่ายเงินเป็นธรรมดาในช่วงจังหวะตรงนี้แต่รับรองว่าเงินมีให้ใช้ไม่ขาดมือนะครับ ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีดาวพุธที่ยังเล็งลัคนาคุณอยู่ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องการเดินทางเอ่อการเจรจานะ ก็พยายามสื่อสารที่ดีๆใช้คำพูดที่ดีๆละกันมันจะเป็นอะไรที่เป็น ใบเบิกทางให้คุณเองนั้นกับคู่เจรจานั้นเห็นพ้องต้องกันซึ่งจะนำมาสู่รายรับและการเงินที่ดีทั้งปัจจุบันและอนาคตซินแสหมิงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดี